สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะครับเนาะวันนี้ผมจะมา สอนเอ่อทำ รถไฟฟ้านะครับทุกคนเนาะก็ เห็นหลายคนเนี่ยขอกันมา บ่อยมากนะครับ <laughs> ซึ่งทุกคลิปผมก็ ทำให้ดูตลอดเลยนะทุกคนแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมนะว่า ยังทำกันไม่ได้นะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบรายละเอียดเลยนะครับทุกคนเนาะ โอเคนะครับก็อย่างแรกเนี่ยให้ทุกเมื่อทุกคนเกิดมาแล้วใช่ไหมเราอยู่ในบ้าน ก็ให้เราใช้เครื่องยนต์ ในบ้านหลังนี้นะครับทุกคน มาเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูเลย เอาเครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านนี้มานะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ในบ้านนะครับทุกคนจำเอาไว้นะ โอเคแล้วเราก็เอาน้ำมันมานะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไปประมาณหนึ่งลิตรนะครับทุกคน เติมไปประมาณหนึ่งลิตรทุกครั้งนะครับ หนึ่งลิตรขึ้นไปนะครับหรือจะหนึ่งลิตรเป๊ะๆเลยก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ตัวนี้กันบ้างนะครับทุกคน เครื่องยนต์อันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่แบบว่า ผมขอเรียกแบบว่ารถที่ได้มาใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ ซุปเปอร์คาร์รถปูแม็ก รถ เอส ยู วี อะไรพวกนี้นะครับที่แบบ เราได้มาใหม่อ่ะ นะทุกคนที่ไม่ใช่เครื่องยนต์ของในบ้านนะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์ที่ได้รถใหม่นะครับ ย้ำนะว่านี่คือเครื่องรถ เครื่องยนต์ ของรถคันใหม่ทุกคันนะครับว่า มันจะไม่สามารถยิงได้นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้คือเครื่องยนต์ รถคันใหม่นะครับทุกคันเลยนะครับสมมติเป็นทุกคันนะครับ เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะลองเอาปืนมายิงให้ดูนะถ้ามันยิงติด เครื่องมันจะหายนะครับทุกคน โอเค อันนี้นะยิงแล้วนะ นี่นะครับผมยิงนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ มันไม่พังนะครับมันไม่หายไปเลยนะครับทุกคน ซึ่งทุกคนรู้กันดีครับว่าปืนลูกซองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ damage แรงนะครับทุกคน เรา มันแบบมันไม่พังเอ้ยมันหายง่ายๆแน่นอนนะครับทุกคน ถ้าเจอปืนลูกซองเนี่ยเห็นไหมห้าเม็ดก็ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเครื่องยนต์ดูครับทุกคน อ่าดึงออกมา โอเค ย้ำนะครับว่าอันนี้เครื่องยนต์คันใหม่ทุกคันนะครับทุกคน นี่อยู่ฝั่งซ้ายโอเคอันนี้มา อ้าว เอามาผิดอันเฉย เฮ้ยถูกอันแล้วนี่ โอเค โอเคอันนี้เครื่องเครื่องยนต์อันใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูเครื่องยนต์อันเก่านะ อันที่อยู่ในบ้านแล้วกันนะผมเรียกว่าเครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านแล้วกันนะครับทุกคน มาลองยิงกันเลยนะครับ อ้าว นี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับสองทีหายนะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านนะครับเนาะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าทำไมทำบังรถไฟฟ้าไม่ได้นะครับเนาะ ซึ่งผมอยากจะบอกตรงนี้นะครับว่า เครื่องยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราใช้เครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์ที่ได้มาจาก รถคันใหม่นะไม่ว่าจะเป็นรถบัส รถ เอส ยู วี รถ กระบะอะไรต่างๆนะครับที่เราเติมมาซื้อมานะครับเนาะ มันจะใช้ไม่ได้นะครับถ้าเครื่องยนต์เอาเครื่องยนต์ตัวใหม่ไปยิงนะครับมันจะใช้ไม่ได้เลยนะครับเนาะ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันต้องทำยังไงนะถ้าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเนาะ โอเคนะครับเราจะใช้เครื่องยนต์ไฟฟ้าได้ก็ต่อเมื่อ เราไปเอาเครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะทุกคนเนาะ มันจะยิงได้แล้วมันก็จะทำได้นะทุกคนเนาะ โอเคน่าจะเข้าใจกันนะครับอันนี้คือคลิปสอนคลิปสุดท้ายแล้วนะ โอ้ผมปวดหัวมากนะครับ ว่าคอนโดเนี่ย ไม่เข้าใจเลยอันนี้ก็สอนให้เข้าใจแบบรายละเอียดเลยนะครับทุกคน ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับทุกคน อันนี้ผมก็ได้ปืนบอลลูนมาใหม่นะครับ บอลลูนกันอันนี้บอลลูนกันแบบสมจริงเลย นี่นะทุกคน บอลลูนกัน เออเออเออ นะครับปืนบอลลูนกันเนี่ยหาได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับส่วนกระเป๋าก็จะหาได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ของแร่ต่างๆย้ำนะครับว่ามันจะหาได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนจุดที่ สองหมื่นห้าพัน เลยเนาะ โอเคนะครับ แล้วผมก็ขอเน้นย้ำเรื่องนึงนะครับว่าขอย้ำอีกรอบนะครับทุกคนเนาะผมขอย้ำอีกรอบแล้วกันนะครับ ว่า เครื่องยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราเอาเครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านนะครับตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์อันแบบอันใหม่ๆอ่ะที่เป็นรถบัสเห็นไหมอันนี้ผมขอเรียกว่ารถ อาร์ วี เออมันคือรถ อาร์ วี นะครับ เราจะเอาเครื่องยนต์ที่แบบว่ารถคันใหม่ไม่ได้นะครับมันจะทำบั๊กไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องทำยังไงนะครับเราก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมรู้แค่ว่า เราจะทำบั๊กรถไฟฟ้าได้ก็ต่อเมื่อ เราเอาเครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะอาจจะอธิบายแบบมึนๆนิดนึงนะครับผมก็พยายามแบบ โอเค ตกใจตกใจนึกว่าอะไรหล่นลงมา โอเคนะครับ ก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับเนาะ น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับเจ้า สำหรับวิธีการทำรถไฟฟ้าแบบละเอียดนะครับทุกคน นะซึ่ง ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับเนาะก็ น่าจะเข้าใจกันแล้วนะนะครับทุกคนถ้าไม่เข้าใจนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมอธิบายแบบ ละเอียดสุดๆแล้วนะครับทุกคน โอเคนะครับเนาะ ก็เอาละ ถ้าใครชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเออเออเดี๋ยวเดี๋ยว ย้ำอีกเรื่องนึงนะครับวิธีการที่ทำรถไฟฟ้าติดเราต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับขั้นแรกเราต้องเติมน้ำมันก่อน แล้วขั้นที่สองก็เอาเครื่องยนต์ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ มาใส่ นะครับมาใส่กับรถคันไหนก็ได้นะครับ ต้องย้ำนะครับย้ำว่าต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับถ้าไม่เติมน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ นะถ้าถ้าคิดว่าเอ๊ะถ้ามันติดเนี่ยลองมาสตาร์ทดูนะครับ อ่ะอันนี้คือติดนะครับ แต่ถ้าไม่ติดมันจะแบบ สตาร์ทแบบยังไงสตาร์ทแบบติดติดขัดขัดๆนะครับทุกคนเนาะ โอเคน่าจะเข้าใจกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็มาในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย